นะ หลังจากที่โซกันเมื่อกี้เราก็มาทำบุญต่อครับพี่น้องครับนะครับ ตามมาตามมาครับโอ้ผู้ใดล่ะครับ
พี่ยาวพี่ยาว
พี่ยาวพี่ยาว
พี่ยาวเป็นตะเบิงครับ
พี่ยาวเป็นตะเบิง <laughs> ป๋าป๋าส่งผมก็เท่เลยป๋าโอ้แน่นอนแน่นอนเลย <laughs> มาแล้วครับผมตอนนี้กับพระอาจารย์เกจิมาแล้วครับพี่น้องครับนิมนต์พระเก้ารูปวันนี้ครับ จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้จวดจวดครับ ทางในทางในทางในครับ โอ้หลวงพ่อไปแพร่ศาสตร์บอกครับเนี่ยทำบุญศาสตร์มาเนี่ยจำได้แล้วจำได้ อันนี้หลวงพ่ออย่างคุ้นๆไม่ได้เคยเห็นอยู่ใส่เนาะหลวงพ่อนี่ครับ <laughs> เอามาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับนี่เจ้าภาพใหญ่ก็มาแล้วครับนี่
นี่มันนี่มา เอาอันเดียวกันเนี่ยละลูกเอานี่ก็ได้ เอานี่ก็ได้
ตามมาตามมาครับพี่น้อง เจ้าคือว่าไทย YouTube เจ้าคือว่าไทย YouTube ปกติไทยอยู่
รับผ่าน
ป้าพี่น้องเสื้อมาก
ไทยง่ายดอกเพราะว่าคนติดตามไลฟ์เติม
ว่า
ร้อยหกสิบ
มีแต่ มีแต่มือ YouTube สิพี่น้องครับมีแต่ยูทูบเบอร์ง่าย สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ไปนั่งเนี่ยนะแม่
เครื่องเสียงคือประดังเครื่องเสียง
เอาคนเช็คสัญญาณไว้จะปัดเนี่ยเขามาลงยับเขามาไกลๆยับเขามาไกลๆ โอ้ไม่ได้ใส่ ว่าใส่ปากเป้าเท่านั้น
อืม
ปากเป้า
อาทุกๆคนเด้อเตรียมตัวไหว้พระรับศีลเอาป่า กล่าวคำข้อใช้กันนี้ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต เวสุงเวสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนนะพี่น้องเด้อจวดๆครับ